มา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 พี่น้องมา เลขเข้ามามาจับมาบาย เออนั่นละนั่นละ
เสนอ
เจ้าหน่อยจับบ่ได้เด้อ นี่ครับ เจบี มามาพี่น้องเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ เล่เข้ามาเล่เข้ามา เล่เข้ามา โอ้ยมาจับข่อยเด้ อุ๋งอิ๋ง มาแล้วมาแล้ว อ้าวมาแล้วมาแล้ว เออเออเออ หาแดกดัก
หาแดกดากยายได้
เออเออเออเอา
ระยองพุ่นเด้นี่
บ่
มาแต่ระยอง
ก็มาไกลแถมา
มาตากเขา
โอ้เอาอยู่บ้านไม่คนตากสิตากแล้วขายบ่
บ่แล้ว ตากขึ้นเหล้าแล้วเนาะ
คือบ่ขายโหลด
ขายอยู่ครึ่งหนึง
เออเอา ขายเครื่องนึงก็หลายๆแสนอยู่ดอก มาเด้อมาถ่ายรูปเด้อ
สอง
โอ้
ครับ สี่
มาได้ใส่นี่สตึก
แม่นครับมาตึก คนกำลังมากครับพี่น้องตอนนี้เวล 6 โอ้ยทุ่ม 20
1 2 3 4
โอ้ยโต๊ะจริงก็สวยแต่เนาะ ครับ เป็นไงจับมือหรอบอก
จ้าจับมือแล้วโอ้ยใช้ปวดมองได้คือจังว่าบ่แข็งแรงขาเจ็บมองได้
โอ้ข่อยเศร้าปวดแล้วแค่แน่แล้ว
บ่
ย่างไหนคือเก่า
ท่องกระทาแหม
ท่องตลอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดูตลอด
อยู่ ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุกคน
จ้า ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคน
น้องจะถ่ายรูปกับ
โอ้จ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้า
เขาอายค่ะเขาอาย
สวัสดีจ้าพี่น้องหนาไปที่มาแล้ว
สวัสดีจ้า
จ้า มาทายพี่มาทายพี่
ให้จับมือแน่
จ้า มาทายเฮา โอเคขอบคุณครับ ไปเบิ่งทางหน้าก่อน เอา พี่น้องกำลังหลั่งไหลมากครับ สวัสดีครับ <laughs> พี่น้องกำลังมากครับพี่น้อง กำลังทุ่มกลัวพี่น้อง เราพามาดูหน้างาน
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา เข้ามาทำอะไรคะ จุกไข่ใช่ไหม ตักไข่
อากาศสดๆครับ
ช่วยนะครับช่วย ช่วง มาดู
ยัง
น้อยเพชรบ้านแพงนะครับแวะมาทำบุญด้วยกันก่อนนะครับแวะมาทำบุญด้วยกันก่อนจับฉลาก
เส้นได้ลง
นะครับจับไข่ ฝาทายโชคก่อนนะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับ ที่แม่ จากบ้าน เอาที่เดินทางมา ก่อนที่จะเข้าชมรับของรางวัลไปก่อนนะครับรับของรางวัลไปก่อนรับไปเพื่อนกันก่อน นะครับหาเพื่อนร่วมกันก่อน
เจอกันคลิปหน้าครับ
20 บาทจ้า20 บาทจ้า